พาผู้ชมไปติดตามเรื่องของสภาพอากาศกันแน่ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นลงนะคะ บางมื้อก็กลับมาอุ่นนะคะซึ่งสภาพอากาศอีสานบ้านเฮาเทื่อนี้สิเป็นจังใดไปติดตามกับสถานีอากาศอยู่กับคุณสกุลสารจันทร์ค่ะ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีคุณวิรัตคุณวาลีและคุณผู้ชมทุกท่านครับ ครับข้อมูลจากเส้นตัวอากาศครับโดยกรมอุตุยาครับเมื่อวานนี้ บนภาคอีสานบ่มีรายงานฝนตกครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดภายในเทอร์โมมิเตอร์ครับตอนเช้ามื้อนี้จุดรับทหารวัดได้ สิบเจ็ดจุดห้า องศาครับ ร้อยเอ็ดครับ สิบแปดจุดสี่ องศา ยโสธร สิบเจ็ดจุดสอง องศา อำนาจเจริญครับ สิบเจ็ดจุดห้า องศา ศรีสะเกษ สิบแปดจุดสอง องศา ตามกันครับอยู่บนกับ สิบแปดจุดสอง องศาเซลเซียสเหมือนกันครับ ส่วนภาพดาวเทียมตรวจเมฆและภาพเรดาร์ตรวจฝนจากเว็บไซต์กรมอุตุยาตอนเช้ามื้อนี้ เมื่อไปอีสานมีอุณหภูมิแค่เล็กน้อยเท่านั้นครับ แล้วก็ภาพเรดาร์ตอนเช้านี้ บริเวณกลุ่มฝนในรัศมีทำการตรวจในภาคอีสานครับ ครับพยากรณ์อากาศภาคอีสานครับตั้งแต่ตอนเช้ามื้อนี้ฮอดตอนเช้ามื้ออื่น มีอากาศเย็นถึงหนาวก็มีหมอกในตอนเช้าครับแล้วก็อาจจะมีหมอกหนาบางพื้นที่โดยอุณหภูมิจะสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสครับ คาดว่าอุณหภูมิต่ำสุดมื้อเช้าครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดปลายมื้อนี้ครับประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มื้อนี้ครับลมทิศตะวันออกพัดพุ่งภาคอีสานครับความเร็วประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทางนี้ยอดภูอากาศหนาวครับผู้ใดอยากไปเที่ยวครับอุณหภูมิต่ำสุดยอดภูครับช่วงนี้ครับ แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสครับ ส่วนมหาฝุ่นละอองครับช่วงนี้ระยะนี้การสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงหลายครับเนื่องจากการระบายอากาศในเกณฑ์บดีครับแล้วก็มีลมอ่อนก็ฝากพี่เตือนพี่น้องประชาชนเกษตรกรในช่วงนี้ครับให้งดเว้นการเผาและตกสนิมนะครับ ก็ครับโดยสมาธิตามผู้เพิ่มเติมครับจากสื่อออนไลน์สถานีชุดเสียงแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของกรมอุตุยาครับกับผมสัปนีขอบคุณสวัสดีครับ